วัสดีครับทุกท่านครับ มาดูความคืบหน้าของการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟ ถนน 226 อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษกันนะครับ ผมขับรถมาจากทางอำเภอห้วยทับทันนะครับ ก็กำลังจะเข้าสู่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ มาดูครับความคืบหน้า โครงการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าพอสมควรนะครับ สะพานแห่งนี้นะครับก็สร้างเพื่อให้รถยนต์ข้ามทางรถไฟนะครับ ในสมัยก่อนนะครับก็ตอนนี้นี่แหละครับ ทางรถไฟนะครับ ถ้ารถไฟมาก็ต้องรถยนต์ก็ต้องจอดนะครับ ถ้าสะพานแห่งนี้เสร็จนะครับ ก็รถยนต์ก็ไม่ต้องจอดนะครับ ขึ้นบนสะพานได้เลยนะครับ แล้วก็ผ่านตลอดนะครับ ก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะทีเดียวครับ นี่แหละครับทางรถไฟครับคุณผู้ชมครับ